ก็สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมา รีวิวมีด อีกหนึ่งรุ่น เป็นตัวนี้ครับ มีด รุ่นอะไรเอ่ย จริงๆแล้วมีดตัวนี้ผมสั่งมา ผมนำเข้ามาแค่ตัวเดียวนะครับ กะจะเอามาใช้ ก็เลยจะขอรีวิวก่อนแล้วกัน ตัวซองครับเป็นซองหนังตัวนี้หนังสังเคราะห์ ค่อนข้างหนาเลย มีงานเย็บ ตะเข็บแนวเดินได้แบบ สวยครับตัวนี้ เนี่ยครับแนวเดินได้หนาๆงานถือว่าเนียบดีครับตัวนี้ ชึบ อืม เป็นสไตล์นี้ครับ สไตล์นี้เลยครับ Lionsteel อิตาลี ไนโอล็อก เป็นมีด Lionsteel ครับเพื่อนๆมีด Lionsteel ผมเคย search ดูใน พวก ในเว็บไซต์นะครับ มีด Lionsteel มีราคาค่อนข้างแพงมากครับเพื่อนๆ สี่พัน ห้าพัน หกพัน ต่อหนึ่งเล่มนะครับ ที่เป็นของแท้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานจีน แต่เป็นงานที่ เป็นงานที่สวยมากๆ เพราะว่าด้ามเนี่ยเป็นด้าม จี สิบ นะ เป็นด้าม จี สิบ แต่ทำเป็นลายไม้ มันจะเดิน จะออกเป็นยางๆนะครับเพื่อนๆ ด้าม จี สิบ จะมีสไตล์ของเขา คือมันทนทาน ถ้าเป็นไม้นี่มันอาจจะลอกมันอาจจะ แตกได้นะครับ เวลาใช้งานไปนานๆ แต่ด้าม จี สิบ นี้ไม่ครับ ด้าม จี สิบ นี้ทนความร้อนได้สูง ทนต่อการเสียดสีได้ดี แล้วก็ ตัวนี้มากับเหล็ก ดี สอง เหล็ก ดี สอง มันดียังไง มันดีแน่ๆครับ มันเป็นเหล็กที่ใช้ตัดเหล็ก มันเป็นเหล็กที่ รักษาความคมได้ดี แล้วก็เป็นเหล็กที่แบบ มันรักษาความคมได้นานนะครับ ใช้งานไปก็ มันใช้งานได้นานกว่าจะหายคมนะ แล้วก็เวลารับคมเนี่ย รับคมง่าย อ่า เป็นไงครับสไตล์นี้ ด้ามจับพอดี พอดีกับมือเลย ความหนักนี่ก็เอาเรื่องอยู่ น้ำหนักตัวนี้จะอยู่ประมาณ ประมาณเท่าไหร่ ผมก็ไม่ได้ชั่งมานะ ตัวนี้มันอยู่ เป็นเหล็ก D สอง อ่า ความแข็งอยู่ที่ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ เอส อาร์ ซี เป็นเหล็กที่มีความแข็งอยู่แล้ว ตีลาย Lionsteel ค่อนข้างสวยมากเลยล่ะ ตัวนี้ อืม เขาบอกว่าสันตัวนี้มันอยู่ที่ สี่จุดห้า มิลเลยทีเดียวครับ ผมลองวัดสันตัวนี้ดูก่อน ตัว ตัววัดนี่ก็ฐานหมดแล้วผมยังไม่ได้ซื้อฐานมาใส่ สี่จุดห้า มิล ก็อยู่ราวๆ สี่จุดห้า มิลครับ ตัวสัน ตัว ตัวด้ามจะอยู่ที่ สี่ นิ้วหรือ สิบ เซนครับ ตัวความคมนะ แล้วก็ตัวด้ามจับนี่จะอยู่ที่ ห้า นิ้ว ห้าจุดสอง นิ้ว หรือ สิบสาม เซน ความกว้างของใบมีดอยู่ที่ สี่ เซน หรือ หนึ่ง นิ้วครึ่งนั่นเองครับ เมื่อเทียบกับเจ้า เอฟ บี ไอ คิว คิว เนี่ย ขนาด ขนาด เอฟ บี ไอ คิว คิว จะเล็กกว่านิด ไม่นิดนะครับ เล็กกว่าพอสมควร อันนี้ก็เปรียบเทียบให้ดูครับ ให้เห็นขนาดแบบชัดๆ มันเป็นมีดสำหรับทุกกิจกรรมครับตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นทำกับข้าวทำอาหารได้ เดินป่าได้ ใช้งานหนักหน่วงได้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทครับเพื่อนๆ ผมจะพยายามไม่ให้ราคาถึงพันครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง Full Frame and Outdoor และสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนเดิมครับ ทักไลน์ร้านมาหรือทักในเพจก็ได้ครับ ส่วน Lazada และ Shopee นั้นผมอาจจะลงช้าหน่อยครับ เพราะว่าผมทำงานคนเดียว <laughs> จะต้องลงทีละตัว สำหรับท่านใดที่สนใจ ตัวนี้มันมีตัวเดียวนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็ทักไลน์มาก็ได้ เพราะว่าผมยังไม่ได้ใช้ ตัวนี้ขอรีวิวก่อน ตัวนี้ขอรีวิวก่อน ตัวนี้ก็เป็นมีดใบตายครับ เป็นเหล็กที่สวย เป็นมีดที่สวยมากครับ สำหรับราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรีไปเลยครับ แล้วก็ ท่านใดที่ต้องการส่งแบบเก็บปลายทางก็ผมขอบวกเพิ่มอีก ห้าสิบ บาทนะครับ เพราะว่าค่าเก็บปลายทางมันก็ ทางบริษัทขนส่งเขาก็มีบอกเพิ่มมาอีก ตัวนี้สวยมาก <laughs> เดี๋ยวผมทดสอบความคมให้ดูครับ ความคมเหล็ก ดี สอง เป็นยังไงครับ ปาดทีเดียวต้องขาด เหมือนกับตัว สี่สี่ศูนย์ แต่ตัวนี้มันเหนือกว่า สี่สี่ศูนย์ อยู่ครับ ความเป็นสนิมไม่ ไม่เป็นง่ายครับตัวนี้ เป็นเหล็กไร้สนิม ต้านสนิมได้ดี มีดที่ต้องการความคม ตัวความคม มีดที่ปาดแล้วคมแบบเนี้ยผม ผมแบบ ไม่ต้องไปสืบแล้วครับ มัน มันเป็นมีดที่คมอยู่แล้ว คุณภาพไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับ ถ้ามีดที่ปาดอย่างนี้ แล้วเข้าฉับๆเลย ก็เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆความคมไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว สำหรับเหล็ก ดี สอง ตัวนี้ อืม ตัวฝั่งนี้ก็จะเขียนเป็น ดี สอง อยู่แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองคอมเมนต์มาดูครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบนะ เดี๋ยวผมจะนำเข้ามาอีก ถ้า เพื่อนๆไม่ชอบผมก็จะเก็บไว้ใช้ครับตัวนี้ ผมอาจจะไม่ขาย เก็บไว้ใช้เองครับ อืม สำหรับคลิปหน้าครับ ผมจะมีมีดรุ่นไหนมา รีวิวอีก ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามช่องของผมมาตลอดครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามเพจ Fullframe and Outdoor ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ